สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญที่แฟนวันพีซทั่วโลกต่างรอคอย กับการเปิดเผยสรีระที่แท้จริงของจอยบอย ผ่านตัวอย่างตอนล่าสุดที่ยืนยันได้ว่า เขาไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาอย่างที่เราคิดครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในจักรวาลของวันพีซตัวละครบางตัวนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าชีวิตจริง และสามัญสำนึกของเราไปมากครับ และความยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ชื่อเสียงหรือวีรกรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงขนาดตัวที่ไร้สาระและเหลือเชื่อของตัวละครหลายๆ ตัวด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพูดถึงจอยบอยตัวละครที่ลึกลับที่สุดในเรื่องราว ซึ่งมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับช่วงเวลา100 ปีแห่งความว่างเปล่า การปรากฏตัวครั้งล่าสุดของเขาในเนื้อหาใหม่นี้ ได้ยืนยันสิ่งที่แฟนๆ หลายคนสงสัยกันมานาน เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของเขาครับ ข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมานั้น ชี้ชัดไปที่ขนาดตัวของจอยบอย เมื่อเปรียบเทียบกับหุ่นยนต์ยักษ์ในตำนานอย่างเอเม็ธครับ ซึ่งการเทียบขนาดในครั้งนี้บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าจอยบอยไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป หรือมีขนาดตัวเท่ามนุษย์ปกติอย่างแน่นอน นี่เป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพลักษณ์ของชายผู้เป็นตำนานคนนี้ชัดเจนขึ้น และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่อาจารย์โอดะเลือกที่จะนำเสนอภาพความทรงจำนี้ออกมาในช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุดของภาค Egghead ครับ ทฤษฎีเรื่องขนาดตัวของจอยบอยนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่อย่างใด แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกสนับสนุนด้วยเหตุการณ์และหลักฐานหลายอย่างที่ปรากฏขึ้นมาก่อนหน้านี้ นอกเหนือไปจากตัวอย่างของวันพีซตอนที่ 1153 ที่เรากำลังจะพูดถึงกัน แม้ว่าจอยบอยจะไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นสมาชิกของเผ่าคนยักษ์โดยตรง แต่ความสูงและสรีระของเขาก็ยังคงโดดเด่นออกมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง โดยเฉพาะเมื่อมีการย้อนอดีตครั้งสำคัญที่เราจะได้เห็นกันครับ เบาะแสที่สำคัญชิ้นหนึ่งที่ทำให้ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากขึ้น คือฉากย้อนอดีตที่เป็นกุญแจสำคัญ และวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้เป็นมรดกตกทอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อนำมาประกอบกันแล้ว มันทำให้ต้องตั้งคำถามกันยกใหญ่ครับว่า แท้จริงแล้วจอยบอยคือใคร หรือเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ไหนกันแน่ การเปิดเผยล่าสุดนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพประกอบฉากธรรมดา แต่เป็นการเติมเต็มจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดหายไปครับ ในตัวอย่างของ One Piece ตอนที่ 1153 ที่เพิ่งปล่อยออกมาท่ามกลางภาพการต่อสู้ดิ้นรนของกลุ่มหมวกฟาง ที่พยายามถอยหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดอย่างสุดกำลังนั้น มีภาพเล็กๆ น้อยๆ ที่แฝงได้ด้วยความหมายมหาศาลแทรกอยู่ นั่นคือภาพย้อนอดีตของเอเม็ธกับจอยบอยครับ ในฉากนี้เราจะได้เห็นทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันมาก ซึ่งเป็นจุดที่ช่วยเน้นย้ำให้เห็นว่าจอยบอยนั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากเพียงใด เมื่อเทียบกับมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์อื่น ๆ ในโลกวันพีซครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ผมขออธิบายบริบทเรื่องขนาดของเอเม็ธให้ฟังครับ ความสูงของเอเม็ธนั้นมีขนาดใหญ่เป็น 3 เท่าของคนยักษ์ทั่วไปในยุคปัจจุบัน หรือมีความสูงประมาณ 60 เมตร ซึ่งรูปลักษณ์ของหุ่นยนต์ตัวนี้มีความคล้ายคลึงกับคนยักษ์โบราณในยุคร้อยปีแห่งความว่างเปล่ามากกว่า นี่คือมาตรวัดสำคัญที่เราใช้ในการคำนวณขนาดตัวที่แท้จริงของจอยบอยในฉากย้อนอดีตที่เราได้เห็นกันในตัวอย่างครับ เมื่อเรานำขนาดของเอเม็ธมาเป็นตัวตั้ง และสังเกตตำแหน่งของจอยบอยที่ยืนอยู่ เราจะพบความจริงที่น่าสนใจครับ แม้ว่าจอยบอยจะไม่มีขนาดตัวเท่ากับคนยักษ์แท้ๆ และไม่ได้มีมวลร่างกายที่หนาแน่นเหมือนกับเผ่าบัคคาเนียร์ แต่จากการคำนวณคร่าวๆ จอยบอยน่าจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 10-11 เมตรครับ ตัวเลขนี้มาจากการเทียบความสูงของเขากับขนาดศีรษะของเอเม็ธที่ปรากฏในฉากเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่ามนุษย์ปกติหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ทั้งในอนิเมะตอนที่ 1097 และ Manga บทที่ 1067 ตอนที่ลูฟี่ของเรายืนอยู่บนหัวของเอเม็ธที่ไร้ชีวิต เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าลูฟี่ดูตัวเล็กจิ๋วมากๆ เมื่อเทียบกับขนาดหัวของหุ่นยนต์ แต่ในทางกลับกัน ภาพของจอยบอยในอดีต กลับดูมีขนาดที่สมส่วนและใหญ่โตกว่าลูฟี่อย่างเห็นได้ชัด เมื่อยืนอยู่ข้างเอเม็ธสิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างทางสรีระ ระหว่างจอยบอยคนเก่าและคนปัจจุบันครับ อย่างไรก็ตาม แม้เราจะพอคาดเดาความสูงได้ แต่ก็ยังมีความลึกลับอีกมากมาย เกี่ยวกับสรีระร่างกายส่วนอื่น ๆ ของจอยบอยครับ เรารู้ว่าจอยบอยครอบครองพลังของผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะ ซึ่งมอบความสามารถในการควบคุมมวลร่างกาย และยืดหดตัวได้เหมือนกับที่ลูฟี่ทำ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเอเม็ธนั้น มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เขาจะอยู่ในร่างพื้นฐานของตัวเอง ไม่ใช่ร่างที่ขยายขนาดด้วยพลังผลปีศาจครับ ข้อมูลเรื่องร่างพื้นฐานนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะมันเชื่อมโยงไปถึงหมวกฟางขนาดยักษ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้โดยท่านอิม ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุโบราณที่ลึกลับ ที่เคยเปิดเผยออกมาใน Manga บทที่ 906 ครับ หมวกใบนั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬาร ซึ่งหากทฤษฎีเรื่องความสูง 10-11 เมตรของจอยบอยเป็นความจริง มันจะสอดคล้องกับขนาดของหมวกฟางใบนั้นอย่างพอดิบพอดี เป็นหลักฐานที่สนับสนุนกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ นอกจากเรื่องขนาดตัวแล้ว ความทรงจำของเอเม็ธที่มีต่อลูฟี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ เมื่อเอเม็ธกลับมาทำงานอีกครั้ง และได้พบกับลูฟี่ในร่างเกียร์ 5 ในอนิเมะตอนที่ 1152 มันได้ไปกระตุ้นความทรงจำเกี่ยวกับจอยบอยเพื่อนเก่าของเขาขึ้นมา แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเอเม็ธไม่ได้แค่พูดว่าลูฟี่หน้าตาเหมือนจอยบอยเท่านั้น แต่เขามั่นใจและปักใจเชื่อเลยว่า ภาพของเทพนิกะที่อยู่ตรงหน้าเขานั้น คือตัวจอยบอยจริง ๆ ครับ ความเชื่อมั่นของเอเม็ธแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง และอาจบอกเป็นนัยว่า พลังและจิตวิญญาณของจอยบอยนั้น ได้ถูกส่งต่อมาถึงลูฟี่อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ในขณะเดียวกัน ทฤษฎีต่างๆ ก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยเฉพาะเรื่องรูปลักษณ์ที่แท้จริง ภายใต้เงาดำ ทั้งในฉบับอนิเมะและ Manga เรามักจะเห็นจอยบอยในลักษณะของภาพเงา ซึ่งนั่นอาจจะกำลังซ่อนรายละเอียดสำคัญบางอย่างเอาไว้ครับ หนึ่งในจุดสังเกตที่แฟนๆ พูดถึงกันมากคือ ความเป็นไปได้ที่จอยบอยอาจจะมีขาไม้ครับ เนื่องจากภาพเงาบางมุม ดูเหมือนกับขาข้างหนึ่งของเขา มีลักษณะผิดแปลกไป แต่ด้วยสไตล์การวาดของอาจารย์โอดะ ที่มักจะวาดขาตัวละครให้ดูเล็กและลีบในบางครั้งทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นเพียงการคาดเดา เรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่า นั่นคือขาไม้จริง ๆ หรือเป็นเพียงลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้วาดกันแน่ครับ ทฤษฎีเรื่องขาไม้นี้ยังเชื่อมโยงไปถึงคำพูดที่อาจารย์โอดะเคยเปรยไว้ว่า จะมีโจรสลัดที่สวมผ้าปิดตาปรากฏตัวขึ้น ในช่วงท้ายของเรื่อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโจรสลัดแบบดั้งเดิม หรือจริงๆ แล้วจอยบอยจะเป็นโจรสลัดคนนั้นที่มีทั้งขาไม้และผ้าปิดตา ซึ่งจะถือเป็นการปรากฏตัวของโจรสลัดในอุดมคติที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนแรกของโลกวันพีซครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่ารายละเอียดทางกายภาพของเขาจะเป็นอย่างไร จะตัวสูง 10 เมตร หรือมีขาไม้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพียงรายละเอียดภายนอกของภาพลักษณ์โจรสลัด แต่สิ่งที่แฟนๆ ควรจับตามองจริง ๆ คือ สิ่งที่จอยบอยเป็นตัวแทนครับ เขาคือโจรสลัดคนแรกของโลก และเรื่องราวของเขาคือกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของ100 ปีแห่งความว่างเปล่า ซีรีส์กำลังปูทางให้เขาอย่างยิ่งใหญ่ แต่คำถามที่แท้จริงคือ การปูทางนี้จะนำเราไปสู่บทสรุปแบบไหนในตอนท้ายของ One Piece ครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ